หมูหวานฟิลิปปินส์กับคุณวีนาปวีนาซิงห์มีโอกาสได้จับมือกันไหม ในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบห้า นะคะ ทั้งคู่จะเข้าไปถึงรอบจับมือและจับมือกันใน final หรือเปล่ามาดูกันค่ะ ที่อาจารย์มาทำคลิปนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากการประกวดมิสแกรนด์ที่ผ่านมาค่ะ น้องสาวของอาจารย์เนี่ยเขาเห็นภาพที่คุณกชเบลจับมือกับเอมม่าฟิลิปปินส์นะคะ แล้วเขาเกิดเดจาวูค่ะ เขาเห็นภาพในอนาคตนะคะว่าวีนาจับมือกับหมูหวานแล้ววีนามงค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีการจับมือกันจริงหรือเปล่า เปิด ห้า ใบเนื่องจากเหตุการณ์ในการประกวดนั้นมีซับซ้อนหลากหลายค่ะ ต้องเปิดถึง ห้า ใบกว่าเหตุการณ์ที่เราสงสัยจะออกมาค่ะ อหังวันทามิอัญญาโกธัญญาธาตุโยอหังวันทามิสัพพโส เปิดห้าใบนะคะ ถ้ามีไพ่เลขสองเช่น สองไม้เท้า สองถ้วย สองเหรียญ สองดาบ หรือว่าเป็นไพ่คู่เช่น Lover Devil อย่างเงี้ยนะคะ มีสิทธิ์ที่จะจับมือค่ะ ใบที่หนึ่งค่ะ แปดถ้วยนะคะ หัวตั้ง ใบที่สอง หนึ่งดาบหัวกลับค่ะ ใบที่สาม สองเหรียญหัวกลับมีโอกาสจับมือนะคะ ไพ่จับมือออกมาแล้วนะคะ ใบหนึ่ง ใบที่สาม สองไม้เท้าหัวกลับนี่ก็เป็นไพ่จับมืออีกใบนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ราชินีถือถ้วยหัวตั้ง และมีคนหนึ่งมงนะคะ แสดงว่าทั้งคู่ได้จับมือกันแน่ค่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าวีนากับหมูหวานใครได้ไพ่ดีกว่ากัน เปิดคนละสามใบนะคะ อหังวันทามิอัญญาโกธัญญาธาตุโยอหังวันทามิสัพพโส เปิดของหมูหวานก่อนนะคะ ใบที่หนึ่ง ขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญหัวตั้งจะได้เงินเยอะจากการประกวดครั้งนี้นะคะ ใบที่สอง Temperance หัวกลับนะคะ ชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากนะคะ ใบที่สาม หนึ่งเหรียญหัวตั้ง ได้เงินค่ะ ได้เงินได้ทองได้ประโยชน์แต่ยังไม่มีไพ่มงนะคะ มาดูวีนามั่งค่ะ อหังวันทมิอัญญาโกธัญญาธาตุโยอหังวันทมิสัพพโส วีนาค่ะ ใบที่หนึ่ง เด็กถือถ้วยหัวตั้งไพ่ที่ดีมากนะคะ เข้าท็อปสามค่ะ ใบที่สองค่ะ ราชินีไม้เท้าหัวตั้งมงค่ะ ใบเนี้ยมงชัดเจน เพราะเป็นคนทำงานเก่งแล้วองค์กรเห็นแบบว่าความสามารถในการทำงานจะทำให้องค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จได้กำไรมหาศาลนะคะ ใบที่สามค่ะ ไพ่เก้าดาบหัวกลับ แต่ว่าวีนาเนี่ยเครียดนะคะ ในวันนั้นเครียดและกดดันมากเลย ไอ้ตรงตอนจับมือเครียดจัดนะคะ แต่มงนะคะ เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าสิ่งที่สังหรณ์ใจกันน่ะเป็นจริงหรือเปล่าค่ะ